สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆครับ เป็นเมนูประยุกต์ครับ ก็คือหมี่ขาวครับ เอาหมี่กระทะหมี่ขาวกะทินะฮะ แล้วก็ผัดกับซอสนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปก่อนครับ
ใส่ซอส
แล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปครับ นี่แบบประยุกต์นะฮะ คือเอาเท่าที่มีเครื่องปรุงอยู่ในบ้านนะครับ จริงๆหมี่กะทิเนี่ยเขาก็ใส่พวกเต้าหู้อะไรพวกนี้ด้วย เราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วก็ปรุงอันนี้ด้วยน้ำมะขามเปียกครับ เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บ นี่เป็นสูตรมั่วๆของแม่ครับ แต่อร่อยดีนะ เดี๋ยวลองไปทำดูก็ได้นะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ กดสีน่ากินนะ สูตรมั่วๆก็อร่อยอย่างเงี้ยครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันกับซอสทุกอย่างแล้วนะครับ เราลองชิมดูว่ารสชาติอร่อยหรือยังนะครับ ถ้ารสชาติใช้ได้แล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ขาวของเราลงไปเลยครับ <coughs> ใครจะประยุกต์ใช้เส้นอะไรก็ได้นะฮะ เป็นผัดก๋วยเตี๋ยวใส่กับกะทิแล้วก็ซอสนะฮะ อันนี้ทำหลายชามครับ ก็ใส่เส้นหมี่ลงไปเยอะหน่อย ผัดให้เข้ากันครับ
ให้หมดเลยเนาะกุ้งแห้งหน่อย
ก็ใส่กุ้งแห้งหน่อยครับ ใครมีเนื้อหมูสับหรืออะไรก็ใส่ได้นะฮะ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปก็ <coughs> ใส่กะทิใส่ซอสมะเขือเทศเพิ่มได้นะครับ นี่เราประยุกต์ดู เพราะว่าอันนี้ปริมาณเส้นเราเยอะมากฮะ ทานกันหลายคน ผัดให้เข้ากันครับ พอเข้ากันเรียบร้อยอย่างนี้เราก็ใส่ผักครับ ใส่ถั่วงอกไป
เยอะไปไหมเนี่ย
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักกุ้ยช่ายนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับนะครับ พอผักสุกสลดเรียบร้อยก็เสร็จเรียบร้อยครับ นำเสิร์ฟได้ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะใส่ถั่วใส่อะไรด้วยก็ได้นะฮะ แล้วแต่ไปประยุกต์กันเลยนะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ